างนู้นน่ะ
อืม
ทำเป็นแบบนี่ก็สวนมะม่วงกับ
เป็นเป็นอย่างนี้
ไม่เหลืออะไรแล้วอ่าผมชื่อนายมาโนชวรรณสิริครับ อยู่กับแม่สองคนนางเฉลียววรรณสิริครับ
อ่า ยายอายุเท่าไหร่นะ
อ่าตอนนี้ปีหน้าก็จะเก้าสิบแล้วครับผม
อืม
ใครเนี่ยคุยเอา
เออจำไม่ได้แล้วแหละจำไม่ได้
อ่าอ่าจำได้ไหมนะจำได้ไหม
จำไม่ได้แล้ว
ล่ะ
ใครมาแป๊บเดียวจำได้เขา
ได้แต่ว่าจะได้
ที่เขาต้มให้เขา เออ
ใครใคร
จบ
มีอะไรเอา
เนี่ยใคร
จบอะไรเงี้ย
มาให้กินแล้วมันถามหาว่าใครอะไรอ่ะ
เออ
ใครนี่ใครเนี่ยแม่
อ๋อ
มันต้องเรื่องร่างกายได้ของเราก็สบายแล้วเนาะ
นี่ยกสูง
ครับ
ไม่สา
ๆเอ่อ
ครับป้า
ครับ
เออสาธุไว้ไว้รุ่มให้รวย
ถูก ไม่เป็นไรหรอกเอาเรา มันหนักมันหนัก
ให้รุ่มให้
หนักครับ
มาเลยก็เลยมาต้งแหละแล้วมาต้งมาเจอเห็นเฮ้ยมาต้งโอ้โหผมก็ขนลุกเนาะเห็นสภาพนี้บ้านนี้จบยังไงดีเนี่ย
อืม
ภาษีหมื่น
ได้
ใหญ่มากเลยอะ
นี่
ได้ปะ
แต่ปัจจุบันนี่มันจะ
เหมือนเคยเห็น แต่ว่าไม่ได้ไปไหนหรอกเนาะใช่ไหม
เขาจะไม่มี เขาจะไม่มีให้นั้นให้แล้วจะไม่มีไอ้ค่า
แต่ก่อนก็ไปตลาด ใครขาย
เออ
ช่างให้
ของตามตลาดนะวัดคงกะหลีนะ
แล้วผมของผมก็ต้องออก คุยกัน
เออ
ยันยาว
งี้เดี๋ยวเนี้
ก็ก็ถามมาค่ะ
ไม่รู้ว่า ไปตลาด
ครับมันต้องถาม
ว่า ว่า
ทีนี้ไปไหนไม่ได้แล้ว
เจ้าของบ้านเลยครับพอมัน
แล้วมันมันปวด
นะ
ครับแล้วผมจะ
เมื่อยอะไรไหมเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียว
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิด
ปวดเมื่อยไหม
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นละ
สี่หมื่นนะ
ไม่เป็นแล้ว
ฟันเหลือกี่ซี่กับฟันอะ
แค่หลังคาพื้นเสาไอเนี้ย
ฟัน
ควันนั่นนะควันนั่นเลยอะ
มันอาจจะเป็นค่าช่างนั้นสักประมาณ
ไม่เหลือเลย
ไม่มีแล้ว
ห้าพัน
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วเอาฟันปลอมมะ
ที่เหลือคือเราไม่ได้เอาอีกไง
ไม่เอาอะ
มาพอได้อยู่เพราะเพราะ
เอ้า เคี้ยวแต่เคี้ยวได้
สีหมื่น
ถ้า
อยู่ใช่ไหม
มันก็ได้
ถ้าถ้าถ้า
เกลียด
อุปกรณ์
คุยถ้าคุยตามแนว
เคี้ยวได้มะ
ครับเขาเอามาให้เลยเขาเอาอุปกรณ์
อย่างนี้หนูจะ
ไม่ได้นะไม่เอาฟันปลอม
มาให้เลยครับไม่ต้องซื้อเขา
หนูจะนึกออก
ไปไม่ใหญ่ไม่เป็นไรมันย้ายมันย้ายไปที่ใหม่ด้วย
แล้ว
เดี๋ยวนี้นะกินข้าวแล้วต้องนอนไม่รู้เรื่องไปทางไหนแล้วหนอ
เขากลัวมดกลัวแมงเลยเนี่ย
แกก็อยู่มา
กินข้าวแล้วต้องนอน
ก็ไม่รู้ทำไงเขาก็อยู่ชอบอยู่อย่างนี้
แล้ว ปวดขี้ปวดเยี่ยวไปตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวมันมันจะภาพโทรมไปหน่อยเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนมันสิบ
เออ
กว่าปีแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่อยู่เนี่ย
โอ๊ยตรงไหนเยี่ยวได้ขี่ได้ทั้งนั้นละ
อ๋อ
อ๋อ
มันมีช่วงมีเหมือนกันแล้วมันไปมันมันมันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
พูดเนี่ยใครจะว่าไงก็ช่างเถอะ
คุณสวยยิ้มหน่อยค่ะ
อ๋อ
สองนิ้ว
ฮะ
ชูสองนิ้วเป็น
ชูชู
วันนี้ก็จากกองอ่ากองในการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัยนะครับครับผมก็นำของเล็กๆน้อยๆนะครับ มามามอบให้กับทางคุณกำไรเนาะแล้วก็หลานๆนะครับ เพื่อไว้ใช้ในยามที่เรายังไม่มีอะไรเนาะนะครับครับ ยายเอาเอาไหวไหมนะลูกอันนู้นอีกชุดหนึ่ง